อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พราวด้วยนะคะ
ชุดนี้ไปตั้งกล้องแล้วถ่ายเองเลย
ไม่ใช่ ถ่ายให้เด็กน้อย
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายหรอก
เธอเขาอยู่ด้วยกันสามตัวกลมกลืนมาก
พร้อมจะเป็นหาเลยครับ
พี่ห้ามเดินไปไกลนะ เขาจะได้กินพี่ก่อนพี่เขาจะได้อิ่มไม่ต้องกินเด็ก
ซูซูบีชที่เธอรอคอย
ใช่
ซูซูบีชที่เธออยากเจอ
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับพราวในช่อง prawfar_kk นะคะ วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะคะ ก็เลยมีวันว่าง ถือโอกาสได้มาพักผ่อนกันที่พัทยานะคะ ลองทายสิคะว่าพราวมากับใคร ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเสี่ยโบ๊ทคนนี้คนเดิมค่ะ ไม่มีใครแล้วในชีวิตนี้เหลืออีกสองคนนะคะ เดี๋ยวไปดูเสี่ยโบ๊ทกันตื่นหรือยังไหนโชว์ซิว่าทำอะไรอยู่เกาตูดอยู่หรอ
เกือบแล้วเกือบตื่นแล้ว
เกือบตื่นแล้วเหรอ วันนี้จะพาเด็กไปทำอะไรบ้าง
กินข้าวไงลูก
กินข้าวที่ไหนคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
วันนี้เป็นคอนเทนต์ตามใจเด็กโอเคไหม
ตามใจอะไรอ่ะมีอะไรต้องตามใจมั้งอ่ะ
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามใจหมดเลย
หาคอนเทนต์ให้ตัวเองอีกแล้ว
ได้ไหม
โอ้ย
ได้ไหมครับ
ไม่มีอะไรเลยลูกก็กินข้าวแหละกลับมานอน
ไม
คนมัน่เยอะ
ก็เราลองดูก่อนเผื่อเด็กคิดอะไรออกก็ตามใจเด็ก
อ่าอ่าโอเคอ่า
โอเคนะหันมาบอกกล้องก่อน โอเคแบบเต็มใจ โอเค นี่เดี๋ยวเราจะอวดนะ เรามีสระว่ายน้ำในห้องด้วยแหละ ให้ดูแค่นี้พอ เพราะไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ <laughs> มันสามารถเปิดได้ด้วยนะ นี่มีไฟเห็นไหม เป็นจากุซซี่นะคะ เขาบอกว่าเป็นออนเซ็นแล้วก็เป็นน้ำอุ่นด้วย เดี๋ยวเราจะไปทดลองแช่กัน <laughs> อันดับแรกเลยเราทำคอนเทนต์ด้วยชุดนี้ แล้วไปดู react เสี่ยโบ๊ทกัน เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วค่ะ เอาจริงๆก็คือเสี่ยโบ๊ทไม่ชอบให้พราวใส่ two piece เดี๋ยวเราจะเพิ่มอีกหนึ่งชิ้น เราก็แต่งหน้าเบาๆแค่นี้พอนะคะ ทาลิปปัดแก้มนิดหน่อย เพราะว่าคิ้วอันนี้สักมาแล้วมันก็คืออยู่ติดนานมากแล้วก็คือไม่เสียเวลาเลยนะคะ ที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของแอปพลิเคชันเหมยตูค่ะ อ่ะ ใส่ชุดเสร็จแล้วแทมแทมแทมก็น่ารักดีนะ จากร้าน On the Sea ค่ะ ไปดูข้างนอกกันว่าเสี่ยโบ๊ทจะทำหน้ายังไง เด็กแต่งชุดเสร็จแล้ว
ชุดว่ายน้ำอีกแล้วโอ้ย
ก็พี่บอกให้แต่งได้หนึ่งชุดต่อหนึ่งทริป
คือหนึ่งคลิปคือยังไงไม่ได้ชุดหนึ่งคลิปใครบอกหนึ่งชุดหนึ่งคลิป
มันสวยไหม
ไม่สวยเลยทำไมอะ
เด็กเด็กหุ่นดีไหม
พูดดีไปอะไรวะ
หุ่นดีไหมล่ะ
แต่มาทำอะไรเนี่ยทำอะไรจะทำอะไร
เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ TikTok
ที่ตอกอะไรอ่ะ
เต้นไง
เต้นในน้ำอีกแล้วอ่ะ
ใช่
โอ้โห
ไปถ่ายให้หน่อย
เออไปตั้งกล้องเลยไปตั้งกล้อง ตั้งกล้องเลย
<laughs> ทำไมน่ารักล่ะ
ชุดนี้ไปตั้งกล้องแล้วถ่ายเองเลย
ไม่ใช่ ถ่ายให้เด็กน้อย
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายหรอกโอ้โห
ถ่ายให้
ดูชุดมันไม่เหมาะกับการถ่ายให้เลยจริงๆเวอร์ไป
สวยไหม มันเป็นยังไงอ่ะ มันสวยไหม
เด็กเป็นเด็กเด็กไม่ต้องแต่งตัวโป๊รู้ไหม
อันนี้เขาเรียกว่าชุดว่ายน้ำมันก็ต้อง two piece แต่ว่าวันนี้เด็กใส่ three piece ให้พี่เรานะ
มันเป็นตะข่ายมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอก
สวยไหมอ่ะล่ะ ลองถือให้เด็กหน่อย
อ่ะถึงไกลๆอ่ะ
กายเขามองไม่เห็นอะไรเลย อยู่ตรงนี้
เอาไกลเอาอันนี้ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่นี่นี่ หันมาทางนี้นิดหนึ่งนิดหน่อย
เออเออนั่นแหละพอแล้ว เออเออเออไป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 
มาถ่ายให้ด้วย เขาบอกว่าน้ำอุ่น อุ้ยอุ่นจริงๆด้วย อุ่นเลยอ่ะ พี่ลองแตะดูดิ อุ่น อุ่นเลยอ่ะ ลองดู อุ้ยดีเลย พี่ไปเปลี่ยนชุดลงมาดิ
หิวข้าวแล้วรีบๆเล่นเร็วๆจะไปกินข้าว
ว้ายสบายมากเลยอ่ะ ไม่ต้องตีฟองด้วยอ่ะ
มีลูก
พี่แต่ว่ามันเตี้ยมาก
ไอ้ตีมันเขาเรียกตื้นเตี้ยอะไรล่ะ
เออมัน
ตื้นไม่ใช่เตี้ย
มันอยู่แค่เด็กขาดัดขาเด็กแค่นี้เอง
เออ เขาแค่ให้แช่แช่ไม่ให้ว่าย จริงใครจะบอกว่าโบ๊ทมีแฟนนู่นนี่นั่นนี่มีลูกสาวลูกเล็กด้วย
คนยัง
นี่ไง นี่คือเหตุผลว่าทำไมเรียกเขาว่าเด็กนะนี่เขาเป็นลูกเล็กโอ้โหเขาเป็นลูกเล็กเขาเป็น
ทำเป็นนาง ทำเป็นนางเงือกด้วยนะ
นี่ทำเป็นนังเงือกเลยเออเออ
เอาละจ้ะทุกคนเราอาบน้ำเสร็จแล้วนะจ๊ะ จะต้องมาทาครีมบำรุงแทนแทนแทน อันนี้เป็น tester นะคะ ชื่อว่าครีมพราวฟ้าสกินแคร์แอะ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 ชื่อเหมือนตัวเองเลย ใช่แล้วค่ะทุกคนพราวกำลังจะมีสกินแคร์เป็นแบรนด์ของตัวเองนะคะ ประเดิมกันด้วยนี่เลยค่ะ ครีมที่สกัดมาจากเมล็ดองุ่นนะคะ เนื้อครีมของพราวจะทำเป็นสีม่วงๆให้แบบสอดคล้องกับองุ่นเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือใส่สารสกัดแบบแน่นมากเวอร์ทุกคน สารสกัดหลักๆก็คือจะมาจากสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะ แล้วก็มีเมลาซีโร่นะคะ มีสารสกัดจากส้มเมนดาริน แล้วก็รากชะเอมเทศ และที่สำคัญมีไฮยาลูโรนิกถึง แปด ชนิด ก็คือเนื้อครีมอะเกลี่ยให้ดูเลยนะคะ นี่เป็นสีม่วงๆนะ อุ๊ยตดดังมาก <laughs> พี่เด็กกำลังขายครีมพี่จะตดแบบนี้ไม่ได้นะ ชาวเน็ตได้ยินนะ รู้ยัง อ่านี่ทาปาดไปที่หน้านะคะนี่ แต่จะบอกว่าสีที่ใส่มาเนี่ยค่ะไม่มีอันตรายนะคะ เพราะว่าเป็นสีเหมือนแบบใช้ประกอบกับเครื่องสำอาง พอพาวใช้อันนี้พาวรู้สึกว่าผิวแบบชุ่มชื้นมากที่สุดในสามโลก แล้วก็ฝากติดตามเพจสวยไปวันๆด้วยนะคะ เพราะว่าคนที่ติดตามเพจก่อนที่ Product จะ launch หรือว่าออกมาให้ทุกคนได้เห็นเนี่ยพาวจะทำโปรส่งฟรีให้ตลอดทั้งปีนี้เลย แล้วก็คาดว่าอีกไม่นานเกินรอนะคะ น่าจะไม่เกิน สาม เดือนเนี้ยจะให้ทุกคนได้มีโอกาสได้สั่งไปใช้แล้วนะ ก็คือหลักๆเลยนะคะ พราวฟ้า Skincare ตัวนี้ชื่อว่า Grape Seed Facial Cream นะคะ จะช่วยให้ผิวกระจ่างใส ลดรอยดำ รอยแดงนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวกักเก็บน้ำ ให้ผิวอิ่มฟูต่อเนื่องนะคะ ฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้พราวด้วย แล้วก็อุดหนุนพราวด้วยนะคะ ไปเที่ยวกันต่อเลย สดชื่นสิ สดชื่น สดชื่นสิ ตาลอยแล้วค่ะ
สดชื่น
สดชื่นค่ะ
สดชื่นมาก
<laughs> ไหนกินแล้วสดชื่นสิ <laughs> เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
สวนเสือพัทยาจ้ะ
<laughs> ทำไมถึงอยู่ที่นี่ได้ ตอนแรกเนี่ยบอกอยากไปทูทูบีช
ไม่ไหวหรอกทูทู่อ่ะไปตอนนี้ชีวิตทู่พอดี
ทู่ทำไมทู่ล่ะ ทำไมทู่
โอ้โห อากาศเกือบสี่สิบองศา
เออ แต่มันร้อนมากจริง เสี่ยโบ๊ทบอกเดี๋ยวเราละลายคาแดด
ไม่ไหวอ่ะ จะให้เขาให้เขาทู่ทู่ไปก่อนเรา
เอาทีที่ไหม
เออ ไม่ไหวแล้วเป็นลมเลยตอนนี้
<laughs> ก็เลยมาที่สวนเสือใช่ไหม เสี่ยโบ๊ทไม่ตามใจพาวเลย เสี่ยโบ๊ทตามใจตัวเอง
ชีวิตผมเนี่ยวันนี้มีวันที่มีความสุขที่สุดในชีวิตเลย
ใช่ไหม พอได้อยู่กับเด็กใช่ไหม
เพราะว่า คนอื่นไม่มีโอกาสได้มีบุญมีบารมีแบบผม
เพราะอะไร
คนอื่นใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่บ้าน นอนตากแอร์กัน ดู Netflix กัน ดูทีวีกัน ไม่ไปไหน ไม่ต้องไปแย่งกินอะไรกับใคร แต่ผมครับ เป็นบุญบารมีมาก ได้ออกมาเจอผู้คน ได้ออกมาเจอกับสิงสาราสัตว์ โอ้โห ไม่รู้ว่าโชคโชคดีแบบนี้จะหาได้อีกเมื่อไหร่
พี่ก็พาเด็กไงมาเที่ยว
อืม
เขาบอกว่าวันสงกรานต์เขาบอกว่าให้อยู่กับคนที่เรารัก
ใช่ อยู่ที่บ้านก็ได้ปีหน้า
ก็ไม่ได้เสียอยู่กับเด็กก็เป็นคนที่รักไง
เออ ก็อยู่ที่บ้านเขาก็อยู่กันสองคนไง
ไม่เด็กอยากออกมาเจอผู้คนเพราะว่าวันอื่นเด็กไม่ว่างแล้ว
เออ ปีหน้าเราก็ใช้วิธีการคล้ายๆกับปีนี้ไง
อะไร
หนูชอบเจอพวกสัตว์พวกนี้ใช่ไหมปีหน้าเราก็อยู่บ้านแล้วก็เอาโดเลมาอยู่ด้วย ก็เหมือนกัน
<laughs> อันนั้นแมว อันนี้เสือ อันนี้พี่เป็นคนเลือกเองเด็กไม่ได้เลือกเลยอะ
นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับ ว่าเสือที่นี่จะน่ารักขนาดไหนนะครับ
ใช่ สวัสดีจะเสือเหยื่อมาแล้วค่ะ
ตึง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  เพลงมันต้องมาแน่
เออเพลงมันต้องมาเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ
เพลงมันต้องมา
เพราะว่าวันนี้เราจะไปทัวร์ด้วยนั่งรถทัวร์ดูเสือหลายๆขนาดกันนะคะ วันนี้ไป วันนี้คนเยอะใช่ไหมน้องหงุดหงิดมั้งไหมอะคะ
ไม่นะครับ เขาก็จะนอนของเขาเฉยๆครับ
เป็นผู้หญิงหมดเลยเป็นเสือตัวเมีย
อ๋อก็เลยเอาเสือตัวผู้ออกไป
ตัวผู้ยังครับ พวกที่ติดสัตว์จะเป็นตัวเมียเหมือนกันครับตัวเมีย
อ๋อเหรอ
อ๋อติดสัตว์แล้วเขาจะเป็นยังไงอะ
เขาก็จะ
หงุดหงิด
ตัวติดสัตว์มันชอบเดินมาถูเดินมาสีกับพวกตัวที่ไม่ติดแล้วมันจะ
อ๋อ
แล้วมัน
ทำให้พวกนี้รำคาญมันจะตีครับ
อ๋อ
อันนี้ใบเตยใช่ไหม
ครับผมแบบนี้
เวลาที่มาที่เอ่อถ่ายรูปกับเสือนะคะเขาบอกว่าให้ปิดแฟลช
เตย อ่าใช่
เนาะ
แสงแสง
ไม่นั้นเสือจะไม่มองกล้องอีกต่อไปแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายรูปกับเสือจริงๆแบบใกล้ๆเลย
เขาเชื่องนะเขาเชื่องนะเขาแบบเชื่องมากไม่แบบไม่ไม่มือไม่อือไม่
เชื่องครับ
ใช่
โมโหไม่อะไรเงี้ย
เชื่องมากอยู่กับคนแบบใกล้ชิดมากเนี่ยดูดิโอวัลติน
อันนี้ใบเตย
ใบเตย
ใบเตยโอวัลติ
อ๋อ โอวัลติน ไม่ใช่โอ
น
ตัวกลาง
วัลตินนี่มันลูลูใช่ไหม
ครับ
ลูลูน้อง
สามตัวอยู่พร้อมกันเลยอ่ะดูดิอู้ใครบอกว่าเสืออยู่ด้วยกันไม่ได้เธอเขาอยู่ด้วยกันสามตัวกลมกลืนมาก
นี่ชื่ออะไรครับตัวนี้
ตัวนี้ชื่อนาวินครับผม
นาวิน
ครับผม
นาวินทำไมพี่จำชื่อได้อ่ะหน้าตาเหมือนกันเลยอ่ะ
ต่างกันอยู่นะครับ เห็นทุกวัน
เขาเลี้ยงอ่ะใช่ไหมคนเลี้ยงอ่ะ
ครับ
ต่างกันตรงไหนอ่ะ
ลายแต่ละตัวต่างกันครับมีลายเล็กลายใหญ่ขนาดตัว
อ๋อเหรอ
หน้าตา
หน้าตา
หน้าตาด้วยเหรอ
ต่างกันครับตัวนั้นมันจะดู
นี่นี่
ครับ เลี้ยงถ้าดูบ่อยๆก็จะจำได้เลยครับ
อืม
ก็เหมือนเราเลี้ยงแมวมันก็จะเป็น feel ของมันเลี้ยงแมวเลี้ยง
ไม่แต่แมวสียังต่างกันเนี่ยเนี้ยลายคล้ายๆกันมากอ่ะ
เขาเลี้ยงกันทุกวันเนี่ย
เอาหางเขาสะบัดขึ้นมา
ก็จับอย่างเลยจับก็จับไปเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาหนังหนาเขาไม่เจ็บอยู่แล้วนะคะโอเคแล้วก็
ค่ะ
แล้วเขาหิวยังครับ
อ่าใกล้แล้วค่ะ
ใกล้หิวแล้ว พร้อมจะเป็นอาหารเลยครับ
พี่ห้ามเดินไปไกลนะเขาจะได้กินพี่ก่อนพี่เขาจะได้อิ่มไม่ต้องกินเด็ก
เขาเริ่มเดินงุ่นง่านแล้วเลยหิวแล้ว
หิวแล้วโอเค
จับเลยเอามือสองมาแต้นะจับแรงๆนิดนึงนะจับเบาๆมันจะจักกะจีครับผม
อ่า
หนูนั่งได้ใช่ไหม
นั่งได้เลยครับผม
นั่งทับหางเขาเนี่ย
ไม่ทับไม่ทับ
จับหางก็ได้ครับ
เอาเลย
อ่าทับได้เลย
นอนลงไปเลยเหรอ
นอนได้เลยครับ ใช่อย่างนี้แหละ เอาเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้นะสำหรับหางเสือจับได้ครับผม อ่าจับแรงๆฮะ ว่าแต่หางครับไข่มันก็จับได้ ไข่ก็จับได้นะไข่เสือจับได้ครับผมเขาไม่ห่วงฮะโอเคหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งอ่า
ถ้าตัวไหวไหม
อ่าทับแรงๆนะครับอ่าอย่างนั้นเลยครับผม
ไม่ต้องเก่งครับไม่ต้องเก่ง
หนึ่งสองสามเอจับเล่นได้นะเดี๋ยวผมปลุกให้พี่เดี๋ยวผมปลุกให้พี่อยู่เฉยๆ เจ็บไหมพี่เจ็บ นิดนึงธรรมดาครับสำหรับเสือหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอ่า โอเคครับ
ชอบไหม
ค่ะ
มหาราณีที่มหาราณีดิ
มาได้เลยนะ
เอาแบบนอนนอนเท้าเลยเออ
ทำไงมาหาร้านเนี่ย
มหาราณีไปแบบอยู่กับเสือแบบ
เธอเสือที่นี่เป็นมิตรมาก แล้วก็ถ้ามานะก็คือจ้างตากล้องหนึ่งเพราะว่าพี่เขาถ่ายรูปสวยมากเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ดูนะคะแค่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น เธอ เปิดการแสดงอะไรตรงนี้ลูก ตัวผู้กับตัวผู้ครับ
พูดกับพูดนะ
พี่เมื่อกี้เสือทำอะไร
ไม่รู้มันงัดกันอยู่เมื่อกี้นะ
มันเป็นตัวผู้กับตัวผู้
เออเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พี่ก็รีบถ่ายเลยนะ
เป็นเสือสีลมหรือเปล่าเมื่อกี้
เสือสีลมคืออะไรอ่ะ
เสือสีลมไง เสือสีลมเหรอ
ดังแล้วค่ะ พี่เอาให้เด็กหน่อยค่ะ เต็มใจหน่อย เต็มใจ ไปแล้วเป็นแฟนที่น่ารักที่สุดในโลก เอ็นดู มาแล้วค่ะคุณผู้ชม ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ เสิร์ฟได้เลยค่ะ เสิร์ฟได้เลยค่ะ น้อง น้องวางได้เลยอ่ะทำไมเค้กคว่ำอย่างนั้นล่ะน้อง ฮะ อันนั้นของเด็กค่ะ อันนั้นของเด็ก
หนูเลือกอะไรมาให้พี่เนี่ย
อันนี้ หนูอยากกินหอยอันนี้ หนูอยากมาเพราะว่าสิ่งนี้แหละ ของพี่เป็นต้นมะพร้าวค่ะ happy ไหมคะ happy ไหม ใน
มีความสุขมาก
ในที่สุดพี่ก็สานฝันให้เด็กมาที่หาดทูทูได้แล้ว เพราะว่าทุกครั้งพี่ไม่เคยพาเด็กไปเลยให้เด็กอยู่แต่ที่โรงแรม
ทูทูบีชที่เธอรอคอย
ใช่
ทูทูบีชที่เธออยากเจออยากมา
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เธอแค่ต้องการอยากจะกินน้ำใส่แก้วหอย mermaid แค่นี้แหละ
ใช่ ฉันอยากกินแก้วนี้แหละ ฉัน ฉันอยากมีรูปกับแก้วนี้ พี่ดูสิทำไมตรงนี้เด็กมันแดงเลย มันร้อนน่าจะร้อนมากจนมันแดงตรงนี้เลยอ่ะ ดูสิ ดูสิ
หนูแดงพี่ดำหมดแล้วเนี่ย พี่กลายเป็น กลับไปต้องไปหาหมอหน้าก่อนแล้ว
อ่า
เวลาร้อนๆมันชอบขึ้นแดงที่หน้าที่ตัว หาอะไรมาทาก่อน ไม่เป็นไร นิดหน่อย เดี๋ยวเราไปท้าแดดกันตรงนู้นเลย หมุนตัวสองรอบ <laughs> เดี๋ยวหันมามองหน้า ไปให้สุดค่ะ เดี๋ยวก็ดีขึ้น
เรามาตอนนี้กำลังดีเลย
ดีมาก
เป็นช่วง prime time
ใช่
ที่พระอาทิตย์มันกำลังเริ่มจะตกดินแล้ว มันไม่ร้อนมาก ถ้าเรามาตอนเที่ยงก็คือเสี่ยโบ๊ทบ่นพาหูชาแล้วตอนเนี้ย แต่ตอนนี้ก็คือมันกำลังดีมาก แล้วก็มันสดชื่นสุดๆ อันนี้นะคะ กระเป๋าที่เพื่อนซื้อให้วันเกิด เพื่อนบอกว่าเพื่อนเอามาทำคอนเทนต์เวลาไปทะเลนะคะ มันกันทรายเข้าแล้วมันก็กันทรายออกด้วย มันกันน้ำเข้าแล้วมันกันน้ำออกด้วย แล้วก็
กูต้องลำบากไปหาผ้านี้มาใส่เพราะว่าใส่อะไรไปก็คือทะลุออกรูนี้หมดเลยนะคะ ขอบคุณนะคะคุณกิฟคุณไอสำหรับของขวัญวันเกิดที่ฉันได้ใช้แล้วนะคะถ้าได้ดู vlog นี้สุดปังไหมคะเดี๋ยวทำคอนเทนต์กับกระเป๋านี้สักหนึ่ง
อ่ะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการมาพัทยาของช่วงเวลาสงกรานต์ที่มีความสุขมากๆเลยใช่ไหมครับ
มีความสุขมาก
ครับผมเขาสุขมากแต่ผมสุขจนตัวดำหมดแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
<laughs>
subscribe กับช่องพราวฟ้าเคเคด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปให้กับคุณพราวด้วยนะครับคุณพราวจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ทุกคนได้รับชมกันก่อนลาจากกันไปวันนี้นะฮะฝากอะไรด้วยฮะเออ
ใช่ค่ะ ฝากไปกด follow and like เพจสวยไปวันๆด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีครีมพราวฟ้าสกินแคร์ออกมาให้ทุกคนได้ใช้กันในเร็ววันนี้นะคะ
อ่า
ฝากไป follow เพราะว่าจะได้สิทธิ์ส่งฟรีตลอดปีไปเลย
โอเคครับ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอเป็นการเริ่มต้นที่ดีของทุกๆคนนะครับแล้วพบกันใหม่เมื่อ
ในคลิปหน้า
เมื่อผมหายตัวดำแล้ว วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย